พระอาทิตย์พ้นขอบฟ้า นกกาก็ออกโบยบิน หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตของสัตว์โลก บ่ว่าแต่สัตว์โลก มนุษย์เฮาธรรมดาก็ต้องทำมาหากินกันไป แนมไปไกลๆ ก็สิเห็นเรือลำหนึ่งกำลังพายอยู่กลางน้ำ ขึ้นมาใส่มองดักปลา เพื่อใช้ประกอบอาหาร เหลือจากนั้นก็เอาไปขาย พอได้พริกได้น้ำปลา ผงชูรส แต่ชีวิตมันบ่ได้สมหวังไปทุกอย่าง อย่างพ่อใหญ่คนนี้ มาใส่กุ้งแต่ได้หอยติดไม้ติดมือกลับบ้าน ก็ดีกว่าบ่ได้หยังเลย เพราะว่าคนที่ถ่าอยู่บ้าน ถ่าอยู่ถ่ากินนำ เทิงลูกเทิงหลาน ลูกเมียฝากความหวังไว้ตั้งแต่ออกจากบ้านมาเก็บเอาด่าง อุปกรณ์หาอยู่หากินแล้ว สำหรับลุงคนนี้ได้
หมานบ่
ปลาติดไม้ติดมือกลับบ้านไปตัวหนึ่ง ก็บ่สูญเปล่า
ได้ปลาหยัง
อย่างน้อยก็เป็นกับข้าวอิ่มท้องได้มื้อหนึ่ง มื้อหน้าอาจสิโชคดีก็ได้ ชีวิตบ่สิ้นก็ดิ้นกันไปตราบใดที่ยังมีแฮงอยู่ มื้อนี้ก็ขอให้สู้การสู้งาน ผ่านพ้นอุปสรรคกันไปทุกคน มีความสุขอยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัย ร่ำรวยกันทุกคนเด้อพี่น้อง